สวัสดีค่ะมี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เป็นยังไงบ้างกับการเล่นหนังครั้งแรกครับผม
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นกับการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆครับผมก็ปกติก็ถ่ายซีรีส์ถ่ายละครแล้วก็อันนี้เป็นหนังเรื่องแรกของมีนครับรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ
อืม character นี้มันแบบห่างไกลจากตัวเราไหม
ก็เอาจริงแอบ
เท่าที่เราได้รับบท
คล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ character จะเป็น คนที่แบบห้าวๆไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ ตัวจริงอะแอบกลัวอยู่นิดนึง
เป็นยังไงคุณกลัวผีเหรอ
ใช่แต่มันแบบแต่มันก็มีนิดนึงครับผมไม่ได้แบบกลัวขนาดนั้นครับผม
อ๋อ แบบเราไม่เคยมีประสบการณ์การเจอผีปะหรือว่าแบบ ยังไงบ้าง
การเจอเหรอก็แบบอาจจะมีบ้างแต่แบบไม่รู้ว่าตาฝาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมเฉยๆแค่ครั้งเดียวเองแล้วก็นอกนั้นก็ไม่เจอ
อ๋อ ประ ประมาณประมาณไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็ประมาณว่าเห็นไปไปงานสีดำอะไรเงี้ยผมแล้วก็เจออะไรบางอย่างนี่แหละในห้องน้ำ
อ๋อ
ซึ่งเราแบบเดินผ่านไปแล้วเราเจอใช่ป่ะแล้วเราเดินกลับผ่านมาอีกทีอะเราไม่เจอสิ่งนั้นแล้วทั้งที่แบบมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า
เออคิดว่าตอนนั้นก็น่าจะเด็กครับผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
เราจริงๆเราคุณกลัวผี
ก็ถ้าสมมติว่าไปเจออะไรมาหรือว่าแบบไปดูเรื่องอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วมันน่ากลัวเราจะกลัวแต่ถ้าวันไหนเราไม่ได้ดูหรือว่าไม่ได้ไปเสพหนังผีอะไรเงี้ยเรื่องผีเราก็จะไม่กลัวครับปกติ
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเข้ากองถ่ายจะกลัวไหม
ก็ต้องดูก่อนว่าสถานที่เป็นไงครับผม <laughs> ต้องรอดูก่อน
<laughs> มันน่าจะแบบเป็น scene night เยอะกว่า scene day นะ
อ๋อใช่ครับผม ก็มีหลายโลมีหลายโลที่แบบอ่านจากบทไงครับ
แล้วใน เออ แต่ในเรื่องเราจะรับแบบบทเป็นคนที่แบบไม่กลัวอะไรเลยนะ
ใช่เป็นคนแบบห้าวๆเป็นคนท้าทายด้วยครับผม
เออ เรียกว่าแบบเราเตรียมตัวยังไงบ้างไหมเพราะว่าจริงๆมันเดี๋ยวมันก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้ว
อ๋อครับผมก็เตรียมตัวไงเราก็แบบทำการอ่านบทแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับ character ที่เราได้รับครับผมแล้วก็ว่าจะไปแบบถามปรึกษาพี่ๆด้วยที่แบบมีประสบการณ์ในการเล่นหนังหรืออะไรเงี้ยครับผมว่าแบบต้องประมาณไหนแนวไหนแล้วก็แบบ character ต้องเป็นยังไงบ้างก็แบบมีปรึกษารุ่นพี่อยู่ครับ
แต่จริงๆปีนี้ก็เรียกว่าคุณมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามไม่ขาดเลย
อ่าใช่ครับก็เป็นแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบผลงานแบบว่า on air พอดีครับผมก็เลยแบบติดติดกันแต่จริงๆแบบพวกผลงานที่แบบ on air เนี่ยคือแบบจริงๆถ่ายเสร็จไปหลายปีแล้วอะไรเงี้ยครับผม
จะมีเรื่องไหนอีกไหมที่แบบกำลังจ่อคิวจะ on air
ก็มีปีหน้าครับลึก ละครเป็นละครเรื่องปีของปีหน้าครับผมชื่อเรื่องว่าเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับ
อันนี้คือเราจะทำอยู่หรือว่าแบบว่าปิดกล้องไปแล้ว
ปิดกล้องไปแล้วครับแต่รอ on air ต้องประมาณแบบเกือบปลายปีหน้าเลยครับ
อันนี้ character เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่อง
เรื่องใหม่ที่เราจะได้รับเนี่ยที่กำลังจะ
อ๋อเรื่อง
on air
โอเคครับผมก็มี เป็นคือเล่นกับริวอะริวใช่ก็
อือฮะ
character ก็เป็น ดูเป็นคนเรียบร้อยเลยครับผมเรื่องนี้แต่ต้องรอติดตามว่าจะเรียบร้อยประมาณไหนครับ
อันนี้มันแบบค่อนข้างขัดกับเราเพราะเราคนโซนๆอะไร
ใช่ว่าค่ะคือแบบตอนเล่นผมอึดอัดมากเพราะแบบผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยอยู่กับที่อะไรเงี้ยแล้วพอเล่นจริงๆมันต้องเล่นแบบ
อืม
เรียบร้อยหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกเกร็งครับตอนถ่ายทำ
หมายความว่าไงเรียบร้อยของเรานี่คือแบบเป็นคนพูดน้อยหรือว่าอะไรยังไง
คือจริงๆเป็นคนที่แบบพอเราเล่นซีนไหนอะเราไม่อยากอยู่ตรงเนี้ยเราอยาก ออกท่าทางได้มากกว่านี้แต่จริงๆเราก็ต้องแบบหงอยแค่เนี้ย
อ๋อเพราะเราเป็นคนแบบ อ๋อหมายความว่าปกติแบบจะมีมือไม้ออกมามี acting ไงค่ะตัว
ใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ยมันเลยอึดอัดเวลาเล่นครับผม
เออเรียกได้ว่าก็คือต้องแบบเป็นคนแบบต้องพูดช้าๆด้วยวะ
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
เออ ยากไหมคะ
ก็ถือว่า ยากครับเพราะแบบเป็น character ที่แบบ นิ่งไปเลยแล้วก็ดูเป็นความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำมีความคิดที่แบบ บวกมากๆเลยครับผม
ตอนนั้นที่ถ่ายทำอะมันแบบซ้อนกับเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่า
ก็มีครับก็ช่วงนั้นก็เจ็ดวัน
เจ็ดวะ
ช่วงนั้นก็เจ็ดวันเลย
เราก็สลับ character ยังไงอะมันน่าจะแบบแต่ละเรื่องมันก็มีความแตกต่างตลอดเลย
อ๋อ ก็ บางทีก็ปนๆกันบ้าง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแต่แยกออกครับแยกกันออก
เออ เออยังไงเราก็เราจะต้องออกจากซีออกจากแบบตัวละครนั้นแบบหรือว่าแบบ มันถ่ายเป็นยังไงแบบเรื่องนี้3 วันแล้วก็หรือว่าสลับไปมาตลอด
ก็เรื่องมันจะเป็นแบบว่า3 วันแล้วก็3 วันก็คือเรื่องเดียวอะไรอีก4
เรื่อง
วันก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม
อ๋อก็ยังพอมีเวลาให้แบบว่าได้การแบบบูสต์กลับมาเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอออย่างล่าสุดอ่ะพูดถึงหน่อยไม่พูดไม่ได้หรอกการไปแบบเล่นบาสกับพี่กะทิง
อ๋อครับผมก็ไปมีรายการแข่งครับผมว่างก็ไปแข่งแต่ปกติเป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับผม
อืม อ่าฮะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้แชมป์ครับก็สนุกดีครับเหมือนเราแบบ
อันนี้พี่ทิ้งเหรอ
ก็ถ้าพี่ทิงพูดพี่ทิงก็พูดคำนี้นะจริงๆใช่
<laughs> เออเรียกได้ว่าแบบเรามาแบบมีคู่ดูโอในการเล่นกีฬาเลยหรือเปล่า
อ่าใช่ครับเพราะเป็นสายที่แบบออกกำลังกายอยู่แล้วเวลาแบบไปฟิตเนสไปอะไรก็ไปด้วยกันส่วนมากครับผมแล้วก็คือเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นเกี่ยวกับกีฬานี่คือไปแน่นอนครับผม
เรียกว่าสนิทกับกระทิงมากเพราะว่าแบบคุณเล่นมาเริ่มต้นก็มาเจอเขาเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือจริงๆสนิทตั้งแต่เป็นนักบาสแล้วอะไรเงี้ยผมเพราะแบบ
อ่าฮะ
อาสัมเรียนตอนอาสัมมัธยมก็ที่เดียวกันมามอกรุงเทพก็ที่เดียวกันอยู่ค่ายก็อยู่ค่ายเดียวกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบสนิทกัน
เออแล้วนี่คิดว่าจะไปกวาดแชมป์ที่ไหนอีกหรือเปล่า
ครับ ก็ถ้ามีรายการก็ว่าจะถ้าว่างนะครับถ้าว่างว่าจะลงแข่งอยู่ครับ
เรียกได้ว่าถ้าแบบมีโอกาสก็คือจะไปเป็น
ใช่ใช่
แชมป์เลย
ไม่อยากคือแบบไม่อยากทิ้งเรื่องบาสไปเพราะแบบเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบ
อ่าฮะ
ถนัดแล้วก็ชอบจริง
อืม เวลาไปแต่ละทีแบบว่าก็ได้ข่าวว่าแฟนๆก็ตามไปเชียร์ตลอด
ใช่แฟนๆน่ารักมากบางทีแบบเขาก็มาจากต่างจังหวัดอะไรบ้างอะไรแบบเพื่อมาดูเราแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารักมากครับผม
เออ อ่ะขอถามอีกเรื่องหนึ่งเมื่อไหร่จะแบบว่ามีผลงานกับน้องปิงให้เราได้ดูบ้างเมื่อไหร่จะมีผลงานกับน้องปิงให้ดูบ้าง
อะไรนะครับ อ๋อก็เดี๋ยวมีแฟนมีตครับผมแล้วก็ติดตามรายละเอียดได้เลยครับผมช่วงนี้
เออ ประมาณช่วงไหนช่วงไหน
อ่าต้องรอประกาศครับผมเพราะ
อ๋อ
ต้องสรุปต้องรออะไรเยอะๆ
ที่ไหนจะไปที่ไหนรอบนี้
ที่ไทยแน่นอนครับที่ไทยครับที่ไทย
อ่า แล้วจะมีโชว์ยังไงบ้างไหมคราวที่แล้วก็โชว์มาเต็มอยู่นะ
ใช่ก็คือยังนึกภาพยังออกแบบไม่ออก
เรียกว่ามันเกือบปีแล้วว่ามีนที่แบบแฟนมีนที่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอ เออ
ครับผม
รอบนี้จะจัดเต็มแค่ไหนรอบที่แล้วก็หนักอยู่นะ
ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันครับผม
เรามีแบบในใจไหมว่าเราอยากโชว์ skill อะไรเพิ่มไม่ spoil หน่อยเหรอ
ไม่คือผมไม่ชอบโชว์อะคือผมคิดไม่ออกจริงๆว่าจะโชว์อะไรจริงๆ
อ๋อ
คือเป็นคนที่แบบ
ไม่
performance คือแบบไม่ชอบ performance ไม่ชอบ ไปร้องเพลงไม่ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเราไม่จะโชว์อะไรพวกพี่ดู
ใช่ไงแต่มันเวลาโชว์เออแต่มันโชว์เล่นบาสไม่ได้มันก็เลยต้องทำอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยก็เลยคิดไม่ออกว่าจะโชว์ยังไงโชว์อะไรครับผม
เออ เออ อ่ะเราจะมีแบบทักษะอะไรเพิ่มไหมแบบอยากเต้นเพิ่มอะไรไหมปิงเขาก็แบบ
แต่ปิงมาสายนี้อยู่แล้วไงเขามาด้านนี้เขาถนัดด้านนี้อยู่แล้วแต่ผมแบบคนละสายเลย
มาสาย ไม่จริงๆอยู่กันมาตั้งนานเขาไม่ติวอะไรเพิ่มเลยเหรอ เขาไม่ถ่ายทอดวิชาอะไรของเขาให้เราบ้างเลยเหรอ
ก็ไม่นะเพราะผมแบบมีสไตล์ของผมอะไรเงี้ย
เออ อ่ะเรียกว่าเราให้แฟนๆรอติดตามเนอะโอเคฝากผลงานทั้งหนังแล้วก็ที่เหลือของมีนด้วยค่ะ
ใช่ใช่ ครับผมก็ฝากติดตามเรื่อง The Tutor พี่วรรณมาสอนด้วยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ